สบายดีพี่น้อง <coughs> พี่น้องทั้งอยู่ฝั่งไทย พี่น้องอยู่ฝั่งลาว พี่น้องอยู่ต่างประเทศ หลาย ๆ ประเทศนะครับ ที่ติดตามสายัณห์ วันรุ่งมานะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ มื้อนี้ผมสิมาขอบคุณพี่น้องบ่ได้ลงละครบ่ได้ลงนิทานก้อมโดนแล้วนะครับ แต่พี่น้องก็ยังให้เกียรติติดตามนำเบิ่งอยู่จั่งซี้อ่าถือว่าเป็นบุญของผมนะครับ ที่ได้ฮักได้แพง ถึงเฮาอยู่ไกลกัน เออบ่ได้เห็นหน้ากันก็มีความรู้สึกว่า คือเป็นพี่น้องกันนี่แหมเบิ่งกันซุมื้อซุมื้อนะครับ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้ออ่าช่วงนี้ก็มันเป็นช่วงหน้างานก็ไปไปงานไปคอนเสิร์ตเรื่อยๆลางหม้องก็ถ่ายลงลางหม้องก็บ่ได้ถ่ายเออก็ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อครับ เด้อถ่ายจิกลิกหยอกหลอกอยู่นำมื้อนี้ล่ะเลาะบ้านเลาะเรือน อ่ามื้อนี้ก็มันยังฝนก็ไปเกี่ยวข้าวแล้ว อืมผมก็เฮ็ดรายการวิทยุ ก็เลยบ่ได้ไปไสจัดรายการวิทยุแล้วก็ส่งสมุนไพรให้เพิ่นนะครับ สถานีใดนะครับ อยากให้สายัณห์เออเฮ็ดโฆษณาเฮ็ดหยังให้ได้คือกันเด้อนะครับ สมุนไพรหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ตัวอืมหลายหม่องหลายบ่อน รับเฮ็ดเมิร์ดเฮ็ดสปอตเออจัดรายการวิทยุ แสดงละคร แสดง เอ็ม วี อืมได้หมดนะครับ ราคาแล้วแต่สิใส่ขันให้ดอกคันมีงานคอนเสิร์ต อยากให้สายัณห์ วันรุ่ง กับทีมงาน ไปซอยนะครับ ไปเสียบไปงั้น ไปหยอกให้พี่น้อง หัวขวนม่วนซื่นให้มีความสุขนะครับ เดี๋ยวผมสิถิ่มเบอร์โทรไว้ ให้พี่น้องติดตามอยู่ใต้คลิปนี่แหละเออเบอร์โทรติดต่อสายัณห์ วันรุ่งโดยตรงแม่นบ่รับบ่ทันก็สิโทรกลับนะครับ ขอบพระคุณหลายๆที่ฮักที่แพงจั่งใดก็อย่าอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อเออหาเงินพอได้เลี้ยงลูก ตอนนี้เพิ่นอยากเด็กน้อยคนนี้เพิ่นมีความคิด อยากขายของ อยากขายไก่ ไก่ทอด เพิ่นมักกินนั่นล่ะ เมื่อวานนี่ก็เลยไปซื้อมาให้เพิ่นลองเฮ็ดเบิ่ง เออ ก็แซ่บของเพิ่นอยู่ดอก แม่สอนแหน่ สอนให้ลูกเฮ็ด อืม แล้วก็เพิ่นค้นหาใน YouTube นำ อันไหนเป็นตาแซ่บ อันไหนเป็นตา ก็เลยอยากเฮ็ด มีความคิด เออ มื้อใดมื้อหนึ่งถ้านั่นก็สิเปิดร้านให้เพิ่นขายลองเบิ่ง <laughs> ความฝันของเพิ่นอยากขายไก่ทอด ฝากพี่น้องกันแหน่เด้อ เบิ่งถือว่าเป็นลูกเป็นหลานผู้หนึ่งนะครับ ร้องเพลง แต่ใหญ่มานี่ก็บ่ฮู้ว่าสิร้องนำพ่อบ่ แต่ตอนนี้ก็ไปทุกงาน อืม ยังมีใจ ใจฮัก คือเขาซึมมาแต่น้อย ไปขึ้นเวทีนำพ่อมาตั้งแต่อายุสองขวบ อืม จับแขนไว้พ่อร้องเพลง ย่างไปหั้นย่างไปนี่นะ ย่างย้านตกฮ้านก็เพราะนั้น เออ บัดนี้ใหญ่ส่ำพ่อแล้ว มีความคิดอยากเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้ว <laughs> เว้าเรื่องลูกสู่ฟัง เอาพี่น้องฝากไว้ในเด้อนะครับ ละครอีหยังต่างๆก็สิมีมาให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆ ตอนนี้กองถ่ายพักอยู่นะครับ หลายๆคนก็มีภารกิจไปเกี่ยวข้าวก็มี เออ หลายแนว พระเอกนางเอก เออ หลายๆอย่าง แยกย้ายกันไปเฮ็ดภารกิจให้เสร็จแล้วก็จั่งสิกลับมาร่วมกันใหม่นะครับ เอา ขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้ มาเว้ามาขอบคุณพี่น้อง ที่บ่ถิ่มบ่ป๋า เออ จั่งเสี่ยทองพูนจั่งซี้ โดนคักล่ะ อ่า หลายๆคนนะครับ บ่ได้กล่าวถึง เออ พี่น้องอยู่ต่างประเทศก็เบิ่งดีดี เออ รายงานมาแหน่เด้อ ผู้ใดอยู่ไสนะครับ ฮักแพงพี่น้องเมืองเลย พี่น้องขอนแก่น สารคาม ร้อยเอ็ด กาฬสินธุ์ หนองคาย เออ พี่น้องอยู่ อเมริกา เยอรมัน ฟินแลนด์ อยู่ไสแหน่ล่ะ หลายหลายหม่องนะครับ มาเลเซียก็มี สิงคโปร์ก็มี ไต้หวัน เกาหลี ญี่ปุ่นนะครับ ที่เพิ่นติดตามอยู่หลายๆหม่อง บ่ได้กล่าวถึง อย่าว่ากันเด้อ เอาขอบพระคุณหลายๆครับ ขอบคุณหลายๆที่บ่ถิ่มบ่ปากัน ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ อืม สิเข้าหน้าหนาวแล้ว ขอให้มีความสุขนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับ